สวัสดีครับผมสองแสบวาไรตี้มาแล้วครับพี่น้องนะครับ สวัสดี เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกท่านครับ เอฟ ซี พลังรักพลังเงียบพลังบวกแล้วก็ เอฟ ซี พลังบ้านฮักของอีหลาอุ๋งอิ๋งทุกๆหลังนะครับพี่น้องครับพ่อฮักไหมครับทุกๆท่านครับ วันนี้ครับพี่น้องยี่สิบเอ้ยประมาณที่สามสิบพี่น้องสามสิบ วันที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ นะครับ ผู้ใดมาเจออะไรนี่ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดมาเจอไลน์นี้ของสองแสบวาไรตี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับ นะครับ คุยกันยามเช้าๆครับพี่น้องอ่าราวๆเจ็ดโมงกว่าครับพี่น้องครับตอนนี้ครับเจ็ดโมงสามสิบกว่านาทีนะครับพี่น้องครับ สาวน้อยครับมื้อนี้ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทำการแสดงอยู่ บ้านตุนแม่นบ่ครับ บ้านตุนนะครับอำเภออรัญญประเทศด้วยครับพี่น้องอรัญญประเทศครับพี่น้อง จังหวัดสระแก้วครับ อ่านะครับสระแก้วสระแก้วครับพี่น้องครับ พี่น้องสระแก้วมากแล้วนะครับคืนวันพฤหัสครับสวัสดีนะครับ พี่น้องสระแก้วครับเตรียมตัวนะครับสระแก้วว่าไงอรัญญประเทศครับบ้านตุ่นบ้านตุ่น นะครับพี่น้องครับ ครับใกล้สิ้นเดือนแล้วครับเนาะ อ่าบางคนก็ ตั้งตาตั้งหน้ารอเงินเดือนนะครับ มนุษย์เงินเดือนสำหรับมนุษย์เงินเดือนนะครับพี่น้อง ส่วนความหวังอีกอย่างหนึ่งของเฮานั่นก็คืองวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับอืมพี่น้องรู้กันครับพี่น้องรู้กัน ความหวังอีกอย่างหนึ่งของเฮานะครับพี่น้องครับ ครับ ผ่านมาเจออะไรนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับผ่านมาเจออะไรนี่สำหรับพลังรักพลังเงียบพลังบวกของอีหลาเองนะครับ ผ่านมาเจออะไรนี่ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับ เป็นไงครับเมื่อคืนครับสำหรับงานอยู่ด่านพุธนะครับ ครับ ด่านพุธสระบุรีนะครับเนาะ เมื่อคืนเนี่ยครับ พ่อโจมาร่วมสนุกครับอ่าพ่อโจเป็นศิลปินรับเชิญนะครับ ส่งสคริปต์มายี่สิบเพลงไปร้องเพลงเดียวเป็นไหมครับพี่น้องครับ นั่นก็คือเพลงสายเลือดนักสู้ครับอ่า เป็นคอนเทนต์ตลกตลกเป็นคอนเทนต์ที่พอรูปเดียวกันนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ร้องเพลงเดียวครับ สายเลือดนักสู้ครับศิลปินรับเชิญโจโยมานินนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องครับ สุดยอดเลยดีครับนะครับ เจ็ดท่านครับรับชมรับฟังทั้งใดครับสำหรับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เราเองครับ กดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ไว้ครับกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผู้ใดพามาเจออะไรนี่ครับหรือ เอฟ ซี พลังรักพลังเงียบพลังบวกทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์ให้ได้ครับ นะครับ เก้าท่านสวัสดีครับเก้าท่านครับ สวัสดีครับคุณสงกรานต์เทียมสมชาตินะครับ สิบท่านครับคุณสงกรานต์ครับ เอฟ ซี ลาวอีกบ่ครับเนี่ยครับ เอฟ ซี สาวน้อยบ่ เอฟ ซี พลังเงียบบ่ครับเนี่ยครับ คุณสงกรานต์ครับ ครับผม คุณสงกรานต์นะครับ ผู้ใด เอฟ ซี ครับสิบเอ็ดท่านครับผู้ใด เอฟ ซี พลังรักพลังเงียบพลังบวกของอีหลาของเอง สติกเกอร์คนละสามดวงมาบังดูครับสติกเกอร์คนละสามดวงมาบังดูครับ ครับ ตอนนี้นะครับทีมงานรถตู้นะครับทีมงานรถตู้หันษานำทีมโดยพ่อเอกแม่น้อยน้องเองพี่มอนดีพี่เอ็นจี้นะครับถึงแล้วครับถึงอรัญญประเทศแล้วครับตอนนี้ครับ สระแก้วสระแก้วครับพี่น้องครับหมดแล้วนี่ครับ สระแก้วครับ สระแก้วนะครับนะครับ สิบสามท่านครับสิบสามท่านครับ ชื่อสองแสบวาไรตี้ครับชื่อสองแสบวาไรตี้ นะครับ แปดท่านครับแปดท่าน นะครับ ผู้ใดยังฟังอยู่ครับสำหรับสาวสำน้อยค่อยฮักครับ สาวสำน้อยค่อยฮักครับของน้องอิงเพชรบ้านแพงนะครับ เจ็ดล้านเจ็ดแสนกว่าวิวจะเข้าเจ็ดล้านแปดแล้วครับพี่น้องครับ นะครับ อีกบ่กี่วิวก็เจ็ดล้านแปดแล้วครับดันในฮอดแปดล้านพี่น้อง อ่าว่างๆเข้าไปฟังได้ครับพี่น้องครับทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดครับสาวสมัครค่อยฮักครับ ดันไปเรื่อยให้วิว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 ขึ้นไปเรื่อยครับพี่น้องครับ นะครับ แต่สิ่งที่บ่อยากให้พลาดนั่นคือวันที่สามสิบเอ็ดนั่นก็คือมื้ออื่นนะครับพี่น้องนะครับฝากกันนำนะครับหมอดูหมอใจนะครับเชื่อว่านะครับเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับทุกๆท่านนะครับรอคอยเพลงนี้นะครับนั่นก็คือหมอดูหมอใจครับน้องอิงเพชรบ้านแพง featuring กับน้องไรอันกาดบัณฑิตของทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับปล่อยทั้งช่องยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ Official นะครับพิมพ์เข้าไปได้ครับเบอร์ครับทุ่มหนึ่งนะครับพี่น้องทุ่มหนึ่งเด้อพี่น้องมันพี่น้องบางคนปฏิถามว่าโอ้เพลงอีหลาอิงกับไอ้พี่ไรอันเนี่ยเพิ่นปล่อยจากโมงนะครับอ่าพี่
พักอยู่นี่เหรอ
นั่งเล่นตรงนี้เหรอพี่
เดี๋ยวโรงงาน
นะครับอย่าลืมครับพี่น้องนะครับปล่อยทุ่มหนึ่งครับทางช่องยุ้งข้าวเรคคอร์ดเด้อพี่น้องเด้อนะครับต้องให้กำลังใจอีหลาหลายๆนะครับว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางพี่ไรอันกันบัดเดตนะครับ เอฟ ซี น้องอิงเพชรบ้านแพงครับหมอดูหมอใจครับพรุ่งนี้ปล่อยแล้วเด้อสามเอ็ดเนี่ยครับปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้วทุ่มหนึ่งครับทั้งช่องยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับพี่น้องครับตั้งไว้เลยครับทุ่มหนึ่งนี่กำลังดีครับพี่น้องครับนี่แหละเลิกงานเลิกการกินข้าวกินน้ำมาปั่นวิวครับให้เราเองครับมื้ออื่นครับทางช่องยุ้งข้าวเรคคอร์ดหมอดูหมอใจหมอดูหมอใจครับพิมพ์เข้าไปเลยครับสวัสดีครับคุณสุริยานะครับสุริยาภูจอมเดือนนะครับสุริยาครับนะครับพ่อพ่อแม่นะครับตื่นเต้นนะครับมีความรู้สึกจังไรครับกับเพลงเพลงเนี่ยครับเพลงหมอดูหมอใจนะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับคิดว่าสิติดหนึ่งหมอแรงบ่ครับพี่น้องครับนะครับคิดว่าสิติดหนึ่งหมอแรงบ่ครับขอเหตุผลนะครับพี่น้องครับขอเหตุผลนะครับหมอดูหมอใจครับสิติดตึงมาแรงหรือติดตึงมาแรงขึ้นอยู่กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นั่นแหละครับพี่น้องครับนะนะครับนะครับเราเป็นผู้ฟังเขาต้องดัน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 ครับขอหนึ่งมาแรงครับขอหนึ่งมาแรงนะครับนะครับมาแรงครับคุณสุริยาภูจอมเดือนครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ลาบ่ครับเนี่ยคุณสุริยาครับนะครับฉะนั้นแล้วก็อย่าพลาดเด้อพี่น้องนะครับ มีแต่ปังก็ปังครับเบิ่งสาวน้อยบ่เครียดมีความสุขครับพี่น้องครับ มื้อนี้วันจ่ายแม่นบ่ครับสำหรับตรุษจีนมื้อสุดท้ายเนาะวันนี้มื้อจ่ายแม่นบ่ครับ มื้อจ่ายหรือมื้อไหว้ครับมื้อจ่ายแม่นบ่ครับมื้อไหว้เนาะครับพี่น้องเนาะ นะครับอย่าลืมอย่าพลาดครับพี่น้องครับ